นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นของที่ทาง GM Garena Free Fire ผมแจกฟรีให้เรารับยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมนะก็ของใหม่ล่าสุดแบบนี้ฟรีๆเลยนะครับผมก็จะมีทั้ง skin ปืนถาวรครับแล้วก็ของรางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับในคลิปนี้นะซึ่งสำหรับใครที่อยากรู้นะครับผมว่าทางทีมงาน Garena Free Fire หรือว่า GM เนี่ยนะครับแจกอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็บอกเลยนะครับว่าของแจกฟรีเพียบในคลิปนี้ฮะอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC GAMER มีจุดครับแล้วก็รบกวนดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าดูไม่จบเนี่ยจะไม่รู้เรื่องแน่นอนครับว่าจะมีวิธีการรับ skin ปืนถาวรแบบนี้ฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องทำยังไงครับถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันดีกว่าครับ ก็สำหรับของแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์นะครับเผื่อใครที่อยากจะได้แล้วก็เผื่อใครที่ต้องการจะรับนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ เมื่อวานเนาะใช่ไหมขอเรียกเขาว่าเมื่อวานแล้วกันนะเพราะว่าเที่ยงคืนมันมาแบบมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะครับก็ เมื่อวานนะครับวันที่ 11 นะทุกคนใครที่ได้รับบัตรสร้างห้องฟรีกันแล้วบ้างแล้วก็ใครที่ได้รับท่าทางฟรีแล้วบ้างนะครับผมนะ ก็ยินดีด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ได้รับนะครับส่วนใครที่ไม่ได้รับเนี่ยก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับผมรอโอกาสหน้านะหรือไม่ก็รอให้ทางทีมงานเนี่ยกลับมาเอามาแบบเป็นขายในร้านค้าหรือในอีเวนต์ในกิจกรรมนะครับซึ่งของแจกฟรีก็แจกรอบเดียวนะผมจะไม่กลับมาแจกอีกนะซึ่งก็จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะผมของฟรีอันอื่นก็จะเป็นอันใหม่ของฟรีอันเก่าก็จะเอามาขายนะครับ ก็เอาง่ายๆคือของที่แจกไปแล้วเขาไม่แจกซ้ำแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่อยากรับก็มารับได้เลยนะครับฟรีๆนะแล้วก็มีของใหม่แจกด้วยนะฮะ ไม่หมดแค่นั้นนะฮะของใหม่มีอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับแล้วก็สำหรับของใหม่นะครับที่ผมจะบอกก็คือเป็นภารกิจรายวันนะครับทุกคนนะสำหรับการเก็บสะสมโทเค็นเนี่ยนะฮะเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่าในส่วนของการเก็บสะสมโทเค็นเนี่ยนะครับเก็บแล้วทำไมแลกของรางวัลไม่ได้ครับเก็บแล้วเก็บครบแล้วทำไมกดแลกของรางวัลไม่ได้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าการที่เราจะสามารถเอาโทเค็นไปแลกของรางวัลได้เนี่ยนะครับในกิจกรรมใหม่นะซึ่งในกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีตัวละครนะครับผมพวกของ skin ต่างๆนะครับซึ่งของกับ skin เนี่ยนะครับผมสามารถเอาไปแลกได้ในวันที่ 17 และ 18 นะครับทุกคน สรุปเลยสั้นๆนะครับผมการเก็บสะสมโทเค็นไว้นะครับเก็บไว้ทำไมเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปแลกในวันที่ 17 และ 18 นั่นเองนะครับเผื่อใครที่แบบงงนะแบบเฮ้ยกิจกรรม bug หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคือกิจกรรมมันไม่ได้ bug นะครับผมแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยเขาให้เราเก็บสะสมโทเค็นให้ครบก่อน 11 12 13 4 15 16 นะครับแล้วก็ในวันที่ 17 และ 18 เนี่ยนะครับเราค่อยเอาโทเค็นเนี่ยนะครับที่เก็บครบทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะมาแลกของฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร skin ปืน skin รถแฟชั่นถาวรบัตรนั่นนี่นู่นนะฮะแล้วก็ กิจกรรมต่อมานะครับที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมเป็น skin ปืนลูกซองชาร์จนะครับผมแต่ว่าเป็นอีเวนต์มันเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งอีเวนต์เนี่ยนะครับผมจะเป็นคล้ายๆการสุ่มนะฮะสุ่มวัดส่วนลดของตาชั่งนะครับผมว่าเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราสามารถซื้อของได้ในราคาเท่าไหร่นะครับผมก็มันไม่ยากหรอกนะครับก็คือแค่มีเพชรอ่ะเราก็เลือกซื้อได้เลยนะครับอันแรกเนี่ยเขาจะให้สุ่มส่วนลดให้เราก่อนไงพอเราสุ่มส่วนลดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะสุ่มแล้วก็ซื้อให้เรานะมันก็แบบคือเอาง่ายๆคือเราชั่งตาชั่งอ่ะแล้วก็มันก็หมุนหมุนหมุนให้เราว่าเราจะได้ของอะไรนะครับ stat ปืนเนี่ยมันน่าสนใจมากทุกคนแม่นยำบวก2อัตราการยิง1ความเร็ว reload -1นะสำหรับซองชาร์จนะส่วนปืนพกเนี่ยระยะบวก1 magazine บวก1ความเร็ว reload -1นะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับทุกคนคือแบบนะของฟรีนะครับอันนี้เนี่ยอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะฮะคือเขาแจก skin ปืนฟรีทุกคนนะ ก็สามารถ login เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลได้ตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 20 เดือนหน้าเลยนะทุกคน ในนี้เนี่ยก็จะมี skin ปืน AK M79 P90 AN94 แล้วก็ AUG นะครับ AK47 ก็บวก stat damage 1ระยะบวก1ความเร็วเคลื่อนที่ลบ1เอ้ยโทษทีความเร็ว reload -1นะสำหรับคอปบ้า AK47 นะแล้วก็ M79 นะครับผม Mechanical นะความเร็ว reload บวก1เอ้ยความเร็ว reload -1 magazine บวก2 P90 นะครับเพลิงทมิฬนะอัตราการยิง1 magazine -1แม่นยำบวก1ครับแจกฟรีเลยนะฮะแล้วก็จะเป็น AN94 ครับอ่ะอันนี้ยังไม่ได้โหลดแฮะ stat ก็จะเป็นอัตราการยิงบวก1นะฮะ magazine -1ความเร็วเคลื่อนที่บวก1ครับนะ Hurricane Delivery นะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายครับ AUG Winterland 2020 ครับอัตราการยิง1ความเร็วโหลด-1 magazine บวก1ครับแล้วก็ที่เซิร์ฟเวอร์ อินโดนีเซียเหมือนกันนะฮะ เอ้ยโทษทีเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะฮะก็แจก Ice Wall ฟรีนะฮะไม่ใช่อินโดนีเซียนะขอโทษทีเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับแจก Ice Wall ฟรีนะครับผมนะ Crack of Dust นะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเพียงแค่เล่นเกมครบ120 นาทีนะครับแล้วก็ Booyah ครบ3เกมครับแจกฟรีกระเป๋าเฟรสนะครับผมนะ Verdanso นะครับผมนะเป็นกระเป๋าสีเขียวลายเฟรดนะครับผมนะนี่ฮะเฟรดนะครับผมสีเขียวแจกฟรีแค่ทำภารกิจ Booyah นะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมการเดินทางครบ 5,000 นะรับ skin คู่หูรับ skin ร่มแล้วก็ login ครบ 5 วันนะครับผมได้ skin รถกระบะซิ่งนะครับผมปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วก็ กิจกรรมนี้ครับอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลเหมือนกันนะเขาแจกกล่องสุ่มนะครับเป็นกล่องสุ่มคู่หูถาวรนะคือเราแบบสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาคู่หูอันไหนถาวรนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเป็นกล่องเพชร Choice นะครับเราสามารถเลือกคู่หูได้ถาวรได้1ตัวนะครับที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะฮะนี่นะฮะหน้าตาของกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกล่องเพชร Choice นะครับก็จะมีคู่หูเยอะแยะมากมายครับคู่หูเนี่ยน่าจะมีสักประมาณ10กว่าตัวได้นะครับผมนะไทเกอร์เมลเมทันทิกนะครับผมนะก็สามารถเปิดได้เนี่ยเมทัลเล็กนะครับผมมิวน้อยซาซิลเยติไวโอจากัวนะครับผมนะแล้วก็มีเยอะมากนะครับผมนี่เห็นไหมดรบันนี่ล็อกคูนเดกิคือแบบเยอะทั้งหมดอะเอาง่ายๆยกเว้นคู่หูตัวใหม่ล่าสุดอย่างฮูดนะครับไม่ได้แจกนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตู้สุ่มนะครับ อันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับผมเวียดนามเนี่ยก็มีของใหม่มาแจกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีของใหม่มาให้สุ่มเหมือนกันนะครับ ซึ่งของใหม่นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นแฟชั่นชุดนะครับ อาซูคเลมา in motion นะครับ เหมือนแบบว่าเป็นชุดที่แบบว่าผู้คุมผู้ฝึกนกอินทรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะเขาเป็นแบบว่าทีมฝึกนกเหยี่ยวนะครับพวกแบบพญาอินทรีพญาเหยี่ยวนะครับเขาฝึกแบบให้ไปแบบไล่ล่าไล่แบบเก็บนั่นจับนี่คือแบบเป็นทีมฝึกของเหยี่ยวอะนะครับ ทุกคนนะที่มาจากประเทศ เม็กซิโกไหมถ้าจำไม่ผิดนะเม็กซิโกนะครับอยู่ที่เม็กซิโกนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เขาเข้ามาแบบแจกนะผมนะซึ่งก็มีของแจกด้วยนะครับ แล้วก็มีของที่ต้องเสียเงินสุ่มด้วยนะครับ ส่วนของที่แจกจะเป็นตัวนี้นะครับ มันเป็นหมวกนะทุกคนเป็นหมวกของอินซีหรือว่าหมวกเหยี่ยวนะครับนี่นะ Eagle นะครับผมนะ Eagle นะเป็นหมวกพญา Eagle นะ Eagle คือเหยี่ยวหรืออินซีวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี skin เยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งพวกนี้ก็เป็นของใหม่นะส่วนเซิร์ฟไทยเราเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะนำเข้ามาหรือเปล่าแต่เซิร์ฟนอกเนี่ยแจกแน่นอนนะฮะก็ แล้วก็มีให้สุ่มด้วยนะที่เซิร์ฟเวียดนามเมื่อกี้นะฮะส่วนเซิร์ฟไหนที่แจกยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมาแจกไหมนะครับเพราะว่านี่เป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุด skin นะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับแล้วก็จะเป็นของฟรีตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นตัวนี้นะครับ Ice Wall นะครับผมนะเติมครบ 99 เพชรนะได้ของฟรีไปเลย Ice Wall นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับสำหรับ Ice Wall ตัวนี้นะใครที่อยากจะเติมก็มาเติมได้นะครับผมแต่ว่าบัตร EVO เนี่ยไม่คุ้มนะไม่แนะนำให้เติมนะครับ6 38มัน180 เพชรเองอ่ะแต่ว่าอันนี้มัน300 เพชรไงทุกคนเพราะงั้นก็ไม่ต้องไปเติมนะเติม 99 เพชรเอา Ice Wall ก็พอนะฮะไม่มีอะไรมากเนาะก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ